ไปมาสั่ง
อืม ดังจิ๊บเป่งเลยเว้ย โอ้ดังจิ๊บเป้งเลยเว้ยดังน่ากลัวจะขาดเว้ย
เอาเอา
สี่โอห์มห้าวัตต์
จะกันต้องนอน
<laughs> เป็นจะจะบรรณามือไหมเนี่ยโอ้แต่ดังจริงครับเพื่อนๆดัง <laughs> ป้าดเลยแหละ ดังน่ากลัวดังมันจะขาดอะ ไม่ต้องเร่งเยอะเดี๋ยวขาด
มีฝน
ไม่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 อัดวิดีโออยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอัดวิดีโออยู่ เอาโอเคเพื่อนๆเล่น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 
ไอ้เอามาแล้วยางมา